เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมเกมเมอร์ฟุกทีวีหรือฟุกนั่นเองฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า Murder นะ หรือฆาตกรนั่นเอง แต่ผมไม่ได้เป็น ผมเป็น Innocent นะฮะก็คือนักสืบนะฮะ ก็คือเราต้องหาตัวคนร้ายฮะ อ่ะไปฮะ คือมินิเกมนี้มันก็ลอกเลียนแบบมาจากในคอมนะก็ถือว่าเหมือนพอใช้ได้เลย แต่ มันให้เราเก็บ อยู่ไหนเดี๋ยว เนี่ย diamond นะ มันให้เราเก็บ diamond แม่นวะ นั่นฮะ นั่นคือ diamond โอ้โหเพื่อความเนียนฮะ เนี่ยนี่คือ diamond นะ นายเป็นหรือเปล่า นายเข้ามานะ เนี่ย เราเห็นนายนะ นายเป็นเหรอเดี๋ยวเรามีเหมือนกันนาย ยิงกูก็ยิงมา ยิงเลยมา เออไม่ยิงไม่ยิง โอ้ diamond สองก้อนแมป เออเจ้า ไอ้เชี่ย อะไรวะ น่าหงุดหงิดนะฮะ เชี่ยแบบนี้นะ มึงยังถือธนูเนียนอีก นี่คือมันเก็บได้ครบหมดแล้วนะ ก็เราสามารถไปดูเขาได้แต่มันอยู่ไหนกันวะ อือหือ ข้ามสิข้ามมัน ดูไม่กล้าวะ ข้ามนั่นไงครับ murder ชนะฮะ สุดยอดเลย อ่ะไป เขียนตัวบักใหญ่เลยนะ murder เนี่ย มันก็จะอีก ผมขอเตือนนะอย่าไปเหยียบพรมแดง นั่นนะฮะเพราะมันจะเด้งนะมันจะเด้งเอ้ยอย่าบัง เป็นไหนวะอันนี้ก็ได้อะ ไม่ได้เกมอะไรวะโอ้โหไม่เคยเล่นนะ ไม่เกมบ้านี้อุ๊ เกมอะไรวะ ไม่เคยเล่นนะเอ้ยเหมือนจะเป็นสวนสนุกอะ ไม่รู้นะก็ต้องมาลองดู มา นี่ก็เป็นเวลา2 นาทีแล้ว เราจะอัพคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งเราก็จะพอกันก่อนนะ ผม คิดว่าผมน่าจะเอาคลิปลงทุกวันฮะ ก็อยากเป็น murder ว่าด่านนี้มันไม่เคยเล่นอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ20 วิตกใจ วัดดีวัดดีนายวัดดี ตาท้ายเราต้องชนะ ใช่ไหมวะ ถ้าแพ้ก็ต้องขออภัยนะฮะ หยุดมา แมป ไทยฮะ ไทย ไทย โอ้ เป็นสามัญชนคนธรรมดาฮะ เขียนตอบเข้าไปฮะ มันยังไม่ได้ฮะ ไทยนะไทย ไทยนะหน่อย ไทย เราไทยนะหน่อย ส่วนอันนี้ถ้าเราปาลงพื้นก็คือกลับล็อบบี้นะฮะ เฮ้ย มันเอาแล้ววะ แต่ยังไม่มีเสียงอะ ไม่มีได ไม่มี diamond เกิดให้กูเลยไอ้จุ นี่ฮะ หนึ่งได้ ขึ้นไป เดี๋ยว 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 นายอย่าเป็นนะ เราไว้ใจนาย ขึ้นไม่ได้วะ เราไว้ใจนายนะ ถ้านายเป็นแล้วก็ไว้ใจนาย แม่นบ่ มันแม่นบ่ มันบ่ใช่นะนาย มันบ่ใช่ เอ้ย มีอะไรวะ อย่าขว้างดาบมานะ คือมินิเกมนี้ผมจะบอกเลยนะ ว่ามันขว้างดาบได้ แต่วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม ฮะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขึ้นไงวะ ไอ้เหี้ย สนามบัลเล่ต์ สัตว์ มีลูกบัลเล่ต์ที่ไหน เฮ้ย นั่น เอาไม่ ไอ้จุ๊บ เออ ชิบไก่แล้วครับ อะไรวะ innocent ตายเหรอ ฆาตกร มึงรู้ได้ไงว่าเขาเป็น innocent innocent โง่นะฮะ มันคือผมคิดว่ามันน่าจะส่ง มันน่าจะโชว์ธนูนะ เหมือนว่ามันจะยิงไอ้นั่นนะ แต่แบบไอ้นั่นทำเนียนไง มันก็เลยไม่ยิง เหมือนผมนะฮะ ตอนที่ผม เอ๊ะ อะไร ผมก็เคยเล่นอยู่เป็นประจำนะ Murder นี้ เอ้ย what the ถ้าตกไปก็จะ กูยังไม่ทันขาดคำเลย เฮ้ย แต่มันเพียบ 6 ก้อนอะ อ่าฮะ เก่งว่ะ มันยังวะ เดี๋ยวจะ นายเหรอ เอ้ย ไอ้นั่น เอ้ย ผมว่าไอ้นี่หรือเปล่า ไปแล้ว เก็บ เนี่ยนะ ถ้าคนมา นี่แหละใช่เลย ก็แพ้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ